สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรค และวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงง่ายๆ ภายใน 5 นาทีค่ะ โรคกระดูกข้อสันหลังอักเสบยึดติด ถือเป็นอีกหนึ่งโรคเลยนะคะ ที่ไม่มียาใดหรือสมุนไพรใดๆ สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ แต่สิ่งที่คุณหมอจะทำเมื่อเจอกับคนไข้กลุ่มนี้ คือการรักษาให้อาการบรรเทาลงค่ะ ในตอนนี้คุณหมอสุมาภาจะมาบอกวิธีการรักษาและการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณหมอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องการรักษาโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติดนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าโรคนี้เป็นโรคที่รักษาโดยการใช้ยานะคะ ไม่ใช่รักษาโดยการผ่าตัดนะคะ ยาในการรักษาโรคกลุ่มนี้มียาอะไรบ้างนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือเป็นกลุ่มยาลดการอักเสบนะคะ หรือที่เราเรียกภาษาคุณหมอว่าเป็นยา NSAID นะคะ อย่างเช่น ยาชื่อว่าไดโคลฟีแนก ไอบูโปรเฟน นาพร็อกเซน เซเลคอกซิบนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเป็นยาในกลุ่ม NSAID ทั้งหมดเลยนะคะ ในช่วงที่เรามีอาการอักเสบเนี่ย เราก็จะต้องทานยากลุ่มนี้ในขนาดที่สูง แล้วก็ติดต่อกันนะคะ เพื่อลดอาการอักเสบ ยากลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นยากดภูมิ ยากดภูมิชนิดรับประทานเนี่ย ถ้าเป็นตัวซัลฟาซาลาซีน กลุ่มนี้ก็จะมีงานวิจัยนะคะ ว่าสามารถช่วยลดอาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการข้ออักเสบส่วนปลายในคนไข้ระยะเริ่มต้นได้ ยากลุ่มที่3นะคะ ที่มีบทบาทมากขึ้นมากๆเลย ก็คือยาในกลุ่มสารชีวภาพ เพราะว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถลดอาการปวดได้ สามารถลดการสร้างกระดูกนะคะทำให้การเกิดกระดูกติดเนี่ยมันลดลง สิ่งที่คนไข้โรคนี้กลัวที่สุดเลยก็คือกลัวเดินไปเหมือนซอมบี้อะค่ะ คือตัวมันยึดติดเป็นท่อนเดียวกันหมดเลย หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็น bamboo spine เพราะฉะนั้นเนี่ยจะก้มเก็บของก็ก้มไม่ได้ สมมติเราขับรถเงี้ยจะเปลี่ยนเลนเราต้องหันคอไปก็หันไม่ได้ มันจะติดอย่างนี้เลยนะคะ ยาสารชีวภาพที่นำมาใช้ในการรักษาโรคนี้จะมีทั้งหมด 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นสารต้าน TNF นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า anti TNF นะคะ เช่น ยาที่ชื่อว่า adalimumab ก็จะเป็นฉีดใต้ผิวหนัง ทุก 2 สัปดาห์ golimumab ฉีดใต้ผิวหนังทุก 4 สัปดาห์ บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่กล้าฉีดยาเองกลัวอยากไปฉีดให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล ก็จะมียาที่ชื่อว่า infliximab สามารถที่จะฉีดแล้วก็ให้ยาเข้าทางน้ำเกลือได้ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเพิ่งจะเข้ามาไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม Interleukin 17 หรือที่เราเรียกว่า IL-17 inhibitor นะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในการช่วยการรักษาคนไข้โรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติดนะคะ อื่นๆก็จะมีการออกกำลังกาย อย่างที่บอกว่าโรคนี้นะคะ พอได้ขยับนะคะ ได้ออกกำลังกายนะคะ ร่างกายเราก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้คนไข้ทำกายภาพบำบัดได้นะคะ สามารถออกกำลังกายได้ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายบนพื้นดิน เช่นเดินเร็วๆ หรือจ็อกกิ้งนะคะ รวมถึงว่ายน้ำก็จะช่วยให้ตัวกระดูกสันหลังที่มันตึงเนี่ยมันมีอาการดีขึ้นได้ นอกจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยโรคนี้นะคะ ก็จะมีอาการอักเสบนะคะ เป็นเวลานานนะคะ พอเจาะเลือดเนี่ยก็จะพบว่ามีสารอักเสบในเลือดเยอะ ซึ่งสารอักเสบเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดอาการปวดที่ข้อแล้วนะคะ ยังจะทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นที่หลอดเลือดด้วย จากข้อมูลของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะ พบว่าพอเป็นโรคนี้เป็นนานๆนะคะ 10 ปี 20 ปี หลอดเลือดจะหนาขึ้น แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงนะคะ ในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองค่ะ ดังนั้นอาหารที่รับประทานนะคะ นอกจากจะต้องสุกสะอาด ป้องกันการติดเชื้อแล้วนะคะ ยังไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสหวานแล้วก็ไขมันสูงนะคะ การดูแลตัวเองอื่นๆนะคะ ของผู้ป่วยโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติดนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะคะ นอกจากจะออกกำลังกายให้ดี รับประทานอาหารให้ดีนะคะ อีกอันนึงก็อาจจะอยากแนะนำให้ทุกคนงดสูบบุหรี่นะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยก็มีข้อมูลว่าจะทำให้ยาในกลุ่มสารต้าน TNF เนี่ยนะคะ มันทำงานลดลง ใครก็ตามที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคนี้แล้วนะคะ อย่าละเลยที่จะมาพบคุณหมอตามนัดนะคะ ถึงแม้บางทีเราจะรู้สึกว่าเราสบายดีนะคะ แต่เราควรจะมาตรวจมาเช็คนะคะ แล้วก็ติดตามอาการเป็นระยะระยะ รวมถึงถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรนะคะ เราก็ควรจะถามคุณหมอนะคะ อย่าไปหาอ่านหรือมาปฏิบัติตัวบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ถือว่าหมอขอนะคะ
คนที่มีอาการของโรคถึงแม้จะได้รับการรักษาแล้ว แต่หากเราไม่ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ ก็อาจจะทำให้โรคนี้กำเริบขึ้นมาอีกได้นะคะ ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติกันนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆทางด้านสุขภาพกันนะคะ ถือว่าคุณหมอขอมาค่ะ สวัสดีค่ะ
Mega We Care.